ยินดีต้อนรับสู่ Romcom Reads ที่ที่เรื่องรักปนฮาจากนิยายเสียง bestseller ในเว็บจะกลายเป็นประสบการณ์ฟังที่คุณหยุดไม่ได้ ติดตามเราเพื่อหัวเราะไปพร้อมกับความหวาน ซาบซึ้งไปกับตัวละคร และจุ่มดิ่งสู่โลกนิยายโรแมนติกคอมเมดี้ที่คุณรัก Romcom Reads ฟังเรื่องราวรักที่ดีที่สุด ทุกที่ ทุกเวลา บ้านหรูหลังใหญ่ย่านเบเวอร์ลีฮิลส์ดูเหมือนเช้านี้ เจ้าของบ้านกำลังยุ่งเป็นพิเศษ เดวิลเลียมพาร์เกอร์ ผู้บริหารหนุ่ม ทายาทรุ่นที่สองของพาร์เกอร์ Property บริษัทอสังหาริมทรัพย์ยักษ์ใหญ่ในแคลิฟอร์เนีย แต่ดูเหมือนการบริหารงานของเขา ยังไม่เป็นที่พึงพอใจของวิลเลียมเจมส์พาร์เกอร์ผู้เป็นบิดา เพราะความเป็นเพย์บอยทำให้ภาพลักษณ์ผู้บริหารของเดรสั่นคลอน นางแบบสาวทรงโตที่กำลังถูกระดมจูบร้องกระเส่า เป็นเรื่องปกติของเหล่าดารานางแบบที่ได้ขึ้นเตียงกับเดรพาร์เกอร์ จนกลายเป็นเรื่องแฟชั่นก็ว่าได้ ถ้าใครไม่ได้ควงกับซีอีโอเนื้อหอมคนนี้สิแปลก คุณพร้อมจะกินไข่ของเดรพาร์เกอร์หรือยัง เดยกยิ้ม คำถามสองแง่สองง่าม ปลุกอารมณ์คนฟัง ให้อยากร่วมรักกับเขาในครัวแทนมื้อเช้า เธอที่ถูกถามอมยิ้ม มองเห็นไข่คนสีเหลืองในกระทะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำ ฉันคิดว่า ไข่ของเดรพาร์เกอร์กำลังจะไหม้ค่ะ เดผละออกจากซอกคอขาว แล้วหันไปสนใจกระทะไข่ทันที ให้ตายเถอะ เขารีบปิดไฟแล้วยิ้มเจื่อน ตั้งใจทำไข่เป็นมื้อเช้าของเขาและเธอ หลังจากผ่านค่ำคืนอันเร่าร้อนมาด้วยกัน จนพลังงานถูกเผาผลาญไปเกือบหมด คุณจัดการกับควัน ก่อนที่เพื่อนบ้านจะคิดว่าไฟไหม้ดีกว่าค่ะ นางแบบสาวอมยิ้มแล้วหอบร่างเปลือยออกจากห้องครัว ตรงกลับเข้าห้องนอน เดรปพยักหน้า แต่ไม่วายซุกซน มือหนาตีก้นงอนครั้งหนึ่ง แล้วรีบจัดการเก็บกวาด เสียงสมาร์ทโฟนดังขึ้น ผู้บริหารหนุ่มชำเลืองมอง แล้วสูดหายใจเข้าปอดก่อนจะรับสาย ครับพ่อ เดร วิลเลียมพาร์เกอร์ ปลายสายเรียกชื่อลูกชายด้วยน้ำเสียงไม่พอใจ ทำไมถึงให้เกียรติโทรหาผมครับ ฉันโทรหาแกทั้งเช้า ตลาดหุ้นนิเคอิเปิดมาหลายชั่วโมงแล้ว ผมยุ่งอยู่ครับพ่อ เดรตอบปลายสาย แล้วหันไปจูบลานางแบบสาวที่เพิ่งเดินออกจากห้องนอน โทรหาฉันนะคะ เธอกระซิบข้างหูแล้วขบยั่วเบาๆ ไม่โทรหาคุณได้เหรอ เดรกระซิบตอบโดยไม่สนใจว่ามีใครอยู่ปลายสาย เขาเดินไปส่งเธอหน้าประตูแล้วหันมาสนใจคนปลายสายต่อ พ่อว่าไงนะครับ เชื่อแล้วใช่ไหมว่าผมยุ่งจริงๆ แกไปหิ้วผู้หญิงพวกนั้นมาจากไหน ให้ตายเถอะ คนเป็นพ่อพอจะเดาได้ว่าลูกชายคนเดียวยุ่งอะไรนักหนาเช้านี้ เดรหัวเราะเบาๆ เมื่อได้ยินคนเป็นพ่อเกรี้ยวกราด มีสาเหตุอะไรที่พ่อโทรหาผมแต่เช้าแบบนี้ไหม ไม่มีอาณาจักรให้ต้องดูแลเหรอครับ แกอย่ามากวนประสาทฉันนะ หุ้นแผนกของแกตกลงมาสองจุด มีอะไรที่แกอยากบอกฉันไหม คนเป็นพ่อเสียงเข้ม มีแน่ครับ อะไรที่ต้องบอกพ่อก็คือ ผมรักพ่อ เดรยิ้มกว้าง ให้ตายเถอะ ตอนที่ให้แกเป็น ซี อี โอ ฉันคาดหวังว่าแกจะดูแลบริหารบริษัทได้เป็นอย่างดี ครับพ่อ ผมทำอยู่นี่ไง แต่หลังจากที่ดื่มกาแฟถ้วยนี้ก่อนนะครับ เดรยกยิ้มแล้วยกกาแฟขึ้นจิบ สำหรับเดร การที่หุ้นตกเพียงหนึ่งหรือสองจุดไม่ใช่เรื่องใหญ่ ถึงแม้ภาพลักษณ์เพลย์บอยของเขาจะทำให้บอร์ดบริหารหลายคน รวมถึงบิดาไม่เคยไว้วางใจเต็มที่ แต่ความจริงแล้ว ตั้งแต่เขาเข้ามาบริหารธุรกิจ ก็ไม่เคยทำให้บริษัทขาดทุนแม้แต่ครั้งเดียว ที่สำคัญเขามีแผนในใจเรียบร้อยแล้ว บางทีแกอาจไม่ได้มีไหวพริบอย่างที่ฉันคิดว่าแกมี หรือบางทีแกอาจใช้สมองไปกับผู้หญิงพวกนั้นมากเกินไป บางทีพ่อน่าจะหยุดกังวลบ้างนะครับ ฉันกังวลก็เพราะแกเป็นแบบนี้ไง ผมดื่มกาแฟหมดแล้วครับ เห็นทีคงต้องวางสายเพื่อเอาไหวพริบที่มีอยู่ไปทำให้พ่อพอใจสักที ถ้าแกแก้สถานการณ์นี้ไม่ได้ ฉันคงต้องคิดใหม่เรื่องตำแหน่งของแกในบริษัท ไม่ต้องคิดใหม่หรอกครับ ทุกอย่างจะเรียบร้อย บายครับพ่อ เดวางสายพร้อมรอยยิ้มกว้าง แต่ก็อดถามตัวเองไม่ได้ว่าเมื่อไหร่พ่อจะยอมไว้ใจเขามากกว่านี้ เขาสูดหายใจลึก รีบจัดการตัวเองให้เรียบร้อย ก่อนมุ่งหน้าไปยังออฟฟิศทันที เดในสูทสีเทาเนี้ยบ ดูสง่า ทรงผมถูกจัดแต่งทันสมัย รับกับโครงหน้าหล่อคม สันจมูกโด่ง และนัยน์ตาสีฟ้าหม่น สไตล์หนุ่มอเมริกัน ประกอบกับรอยยิ้มกวนๆ และคำหวานขี้เล่น ทำให้สาวน้อยสาวใหญ่พ่ายแพ้มาแล้วนับไม่ถ้วน เขาอมยิ้มเล็กน้อย เมื่อเห็นเลขาวัยกลางคนเหลือบค้อนเพราะเขามาสาย เดแกล้งผิวปาก พลางเดินเฉียดผ่านโต๊ะทำงานเธออย่างไม่ทุกข์ร้อน ก่อนจะตรงเข้าห้องทำงานตัวเอง แล้วหยิบแฟ้มที่กองอยู่บนโต๊ะขึ้นมาเปิด อรุณสวัสดิ์ค่ะ คุณพาร์เกอร์ แอนเดลเดลาแวน เลขาคู่ใจที่ทำงานให้ตระกูลพาร์เกอร์ตั้งแต่รุ่นวิลเลียม เอ่ยทัก พร้อมค้อนอีกที แอนเดล วันนี้มีอะไรบ้างครับ คุณเข้าประชุมการพัฒนาไตรมาสแรกสาย ฉันเลยสั่งให้เริ่มโดยไม่มีคุณไปแล้วค่ะ ยังไงคุณก็ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นอยู่แล้ว เลขารุ่นแม่ยักไหล่ นั่นสินะ ผมมันก็แค่ ซี อี โอ ของบริษัทเอง เดยกยิ้มมุมปาก มีเพียงแอนเดลเท่านั้นที่กล้าพูดกับเขาแบบนี้ ก็แน่ล่ะ เธอเป็นรุ่นแม่และยังเป็นคนเก่าแก่ของบิดา คุณเป็น ซี อี โอ หรอคะ ฉันไม่รู้เลยนะคะ บางทีคุณควรเริ่มเข้าทำงานให้ตรงเวลา จะได้ดูสมกับตำแหน่งบ้าง บางทีผมน่าจะจ้างเลขาคนใหม่ หรือคุณว่าไง เราต่างก็รู้ว่าคุณไม่มีทางหาคนสวยเท่าฉันได้หรอก แอนเดลหรี่ตายิ้ม หรือจะเรียกว่ามีประสบการณ์หลายปีและยังโสดอยู่ ดีละครับ เดกอวนกลับ เขากำลังแซวเรื่องอายุและความโสดของเธอ ฉันน่ะ สวยวันสวยคืนต่างหาก เอาล่ะ ห้องประชุมเดินตรงไปเลี้ยวขวา ถ้าคุณยังไม่ลืม ส่วนแฟ้มเอกสารก็อยู่ตรงนี้ ถ้าคุณย้ายก้นงอนๆของคุณไปตอนนี้ อาจจะยังทันค่ะบอส เดหัวเราะเบาๆกับท่าทีของแอนเดล แล้วคว้าแฟ้ม แล้วเดินตรงไปห้องประชุมทันที ห้องประชุมของ Parker Property คลิปวิดีโองานแถลงข่าวถูกฉายซ้ำบนจอ ผู้บริหารหนุ่มชาวอินโดนีเซียพูดเสียงแข็งใส่คู่เจรจามะกัน ราวกับกำลังประกาศสงครามทางธุรกิจ เราอาจจะเป็นบริษัทเล็ก แต่เราก็ยิ่งใหญ่เช่นกัน เรามีโรงแรมและรีสอร์ทกระจายเกือบทุกเมืองในอินโดนีเซีย รวมถึงอสังหาขนาดกลางและใหญ่ทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ใครที่รังแกเรา ผมถือว่าไม่ใช่เพื่อนอีกต่อไป เสียงปรบมือและเสียงชนแก้วแชมเปญดังลั่น ก่อนวิดีโอจะถูกปิดลง บรรยากาศในห้องประชุมกลับเข้าสู่ความเงียบขรึม ท่านประธานใหญ่ สั่งให้เราประชุมเรื่องการแก้ไขไตรมาสแรก หุ้นตกไปสองจุดตามรายงานตรงหน้าคุณ หนึ่งในคณะกรรมการเปิดประเด็น เดยกยิ้มบาง ลืมเรื่องนั้นไปได้เลยครับ จุดสองจุดไม่ใช่ปัญหา ผมมีแผนทำกำไรให้บริษัท มากกว่าการมัวกังวลกับตัวเลขเล็กน้อยที่ทำให้พ่อผมเสียเวลา แล้วคลิปผู้บริหารอินโดคนนี้เกี่ยวข้องอะไรกับแผนของคุณ อีกคนถามทันทีหลังจากดูคลิปวนไปหลายรอบ หรือคุณจะไปเสนอลงทุนให้เขาปฏิเสธอย่างหยาบคาย เหมือนที่ทำกับนักลงทุนอเมริกัน เสียงท้วงดังขึ้นอีก เดหัวเราะในลำคอ เอส ดับเบิลยู Real Estate บริษัทใหญ่จริง แต่ผู้บริหารไร้มารยาท ต่อมนุษยสัมพันธ์ของหมอนั่นพังสนิท จะผูกมิตรกับใครก็ไม่เป็น ผมไม่เสียเวลาตามง้อคนประเภทนั้นหรอกครับ เขาพูดพลางกระตุกยิ้มมุมปาก แววตาคมกริบ สะท้อนประกายมั่นใจ ผมมีวิธีที่ดีกว่านั้น และที่หมายแรกของผมก็คือ ไทยแลนด์ ในใจมีชื่อหนึ่งผุดขึ้นมา เขาต้องการแวะไปหาใครบางคน ที่ไม่ได้พบกันนานแรมปีด้วยความคิดถึง ก่อนจะเริ่มแผนขยายธุรกิจณสโตนโฮเทลิเกียน ประเทศอินโดนีเซีย กาวิน กระวีกระวาดเซ็นเอกสารบนโต๊ะด้วยสีหน้าจริงจัง เสียงเคาะประตูดังขึ้น ก่อนเลขาวัยกลางคนจะเปิดเข้ามา มีอะไรบ๊อบ เขาถามเสียงเรียบ คุณริต้าโทรมาครับ แต่คุณวินไม่รับสาย กาวินเหลือบมองสมาร์ทโฟน สายไม่ได้รับสามสาย ริต้ามาเรียเฮนริก หรือริต้า ลูกครึ่งอเมริกันอินโดนีเซีย นางแบบชื่อดัง ผู้หญิงคนเดียวที่เขาสนิทด้วย แต่ก็เป็นแค่เพื่อนกัน ไม่มีอะไรลึกซึ้ง เดี๋ยวผมโทรหาเธอเอง ว่าแต่เรื่องโรเบิร์ตล่ะ มันย้ายก้นกลับอเมริกาไปหรือยัง กาวินถาม ตรงกันข้ามครับ ดูเหมือนมันไม่ยอมแพ้ หนำซ้ำ ยังเสนอราคาที่ดินสูงขึ้นให้ชาวบ้าน แต่ไม่มีใครขาย เพราะข่าวที่เราแพร่ออกไป เรื่องการสร้างรีสอร์ทจะทำลายระบบนิเวศ รวมถึงข่าวการปฏิเสธร่วมทุนของคุณวิน ทำให้ชาวบ้านเชื่อสนิทใจ ว่าโครงการของมันไม่ดีครับ บอกทีมของเราปล่อยข่าวหนักขึ้น ในเมื่อเราไม่ได้พื้นที่ตรงนั้น เราต้องไม่ยอมให้มันได้ และไม่ยอมให้เป็นคู่แข่งของเรา แต่ถ้าราคาที่ดินสูงขึ้นทำให้มันได้ไปจริงๆเหรอครับ มันจะไม่เกิดขึ้นบ๊อบ ผมมีวิธีจัดการ กาวินตอบด้วยน้ำเสียงมั่นใจ ครับคุณวิน มีอะไรอีก เออ เรื่องงานเปิดตัว The Chic Modern ที่จังหวัดเชียงใหม่ประเทศไทย คุณวินจะไปเอง หรือให้ผมไปครับ คำถามของบ๊อบทำให้มือของผู้บริหารหนุ่มชะงัก นัยน์ตาสีเข้มหรี่ลง ไทยแลนด์ ประเทศที่เขาไม่เคยคิดอยากกลับไปเหยียบ เกือบปีผ่านไป แต่ความทรงจำยังชัดเจน ราวกับเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน เออ ผมไปเองก็ได้ครับถ้าคุณวิน เออ ไม่ เออ บ๊อบพยายามเสนอเมื่อเห็นเจ้านายนิ่งเงียบ ผมไปเอง นัยน์ตาสีเข้มสั่นระริก รอยยิ้มร้ายกระตุกตรงมุมปาก ถึงจะเจ็บปวด แต่แข็งแรงขึ้นมาก ดูเหมือนถึงเวลาที่ใครบางคนต้องชดใช้ เสียงสั่นของสมาร์ทโฟนดังขึ้นอีกครั้ง กาวินดึงสติกลับมาจากความคิด แล้วรับสาย ครับ ริต้า เขาพยักหน้าให้บ๊อบออกไป เป็นอะไรหรือเปล่าคะวิน ริต้าโทรตั้งหลายสายแล้ว ขอโทษครับ งานยุ่งนิดหน่อย ว่าแต่ริต้ากลับบาหลีแล้วเหรอ กลับมาปุ๊บ ก็คิดถึงเพื่อนรักปั๊บเลยค่ะ ผมก็คิดถึงคุณครับ งั้นก็ทำตัวให้ว่างนะคะ เย็นนี้ไปดินเนอร์กัน ครับ ผมมีเรื่องงานจะคุยกับคุณด้วย เจอกันตอนเย็นค่ะ ครับ กาวินวางสาย กระตุกยิ้มมุมปาก งานที่เขาต้องคุยกับริต้า คือกลยุทธ์ชั้นเยี่ยม ใช้ความเป็นดาราของเธอ ปลุกระดมชาวบ้านไม่ให้ขายที่ดินให้โรเบิร์ต และตอกย้ำผลเสียต่อสิ่งแวดล้อม ตาริต้าเหมือนโทรโข่งทองคำ แค่เธอออกหน้าประชาชนก็เชื่อ โดยไม่มีข้อโต้แย้ง ณ คฤหาสน์ทาเว ประเทศไทย โฮปกำลังจัดเสื้อผ้าใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ เธอยิ้มเยาะมองคนที่นอนอยู่บนเตียง เลิกยิ้มเยาะเย้ยสักที แฮมเล็ตมองบน ฉันยิ้มก็ว่าเยาะเย้ย เกรี้ยวกราดก็ว่าเป็นไบโพล่า โฮปค้อนน้องสาว อืม จะว่าไปก็ใจหายนะ ที่จู่ๆแอชลีย์ประกาศแต่งงาน แอชลีย์คอร์เบตเพื่อนสนิทของทั้งสองสมัยเรียนที่บอสตันกำลังจะแต่งงาน นั่นคือสาเหตุที่โฮปเตรียมตัวไปบอสตัน ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะบอกเพื่อนเราว่า เพราะความจุนจ้านของเธอทำให้เธออดไปร่วมงาน แล้วยังต้องยกพักร้อนหนึ่งสัปดาห์ให้ฉันด้วย โฮปยิ้มเยาะอีกครั้ง หยุดยิ้มแบบนั้นสักที มันดูสยองมาก แฮมเล็ตขว้างหมอนใส่ สยองเหรอ หน้าเธอกับหน้าฉันมันเหมือนกันย่ะยายต้อง โฮปขว้างหมอนคืน สงครามหมอนย่อยๆ ระหว่างสองพี่น้องเกิดขึ้น ก่อนที่แฮมเล็ตจะยกมือยอมแพ้เพราะเหนื่อย หยุดสงครามหมอนก่อนนะ พี่อย่าลืมสัญญา ฉันจัดการเรื่องคู่เดทให้ พี่ต้องออกเดททันทีที่กลับมา เธอทวงสัญญาพร้อมหยิบ iPad ขึ้นเปิด ได้พักผ่อนยาวขนาดนี้ แค่ดินเนอร์กับผู้ชายน่าเบื่อสองชั่วโมง ฉันพอรับไหว หรือเธอว่าไม่จริง โฮปยิ้มเยาะ หยุดยิ้มแบบนั้น แฮมเล็ตมองบน ว่าแต่สองสัปดาห์ในบอสตัน ช่างน่าเป็นห่วงจริงๆ เธอพึมพำขณะเปิดโปรไฟล์ dating ใน iPad ไม่ต้องห่วงหรอก ฉันดูแลตัวเองได้ โฮปพูด เปล่า ฉันห่วงบอสตันและผู้คนที่นั่น รวมถึงแอชลีย์กับงานแต่งต่างหากล่ะ ยายแฮม โฮปถลึงตาแล้วปาหมอนใส่คนนอนบนเตียงอีกครั้ง แฮมเล็ตหัวเราะคิกคัก ฉันล้อเล่น เอาล่ะ พี่ตอบคำถามหน่อย โปรไฟล์ dating ของพี่จะได้สมบูรณ์ คำถามอะไร โฮปส่ายหน้า เพราะน้องสาวของเธอจริงจังเกินไปกับเรื่องเดทออนไลน์ เอาล่ะ พระอาทิตย์ขึ้นหรือพระอาทิตย์ตก พระอาทิตย์ตก ไอศครีมรสโปรด ช็อกโกแลต คำว่าผู้ชายมีความหมายกับพี่อย่างไร ผู้ชายหรอ ก็แค่พวกที่แข็งแรงเหมือนวัว และเกือบฉลาดพอที่จะอยู่บนโลกร่วมกับผู้หญิงอย่างเรา เธอเขียนอธิบายแบบนั้นได้ไหม แฮมเล็ตกลอกตากับคำตอบ ความคิดเชิงบวกดีเยี่ยม เอาเป็นว่าลืมไปเถอะ ข้ามไปข้อต่อไปดีกว่า พี่เชื่อเรื่องโชคชะตาไหม ไม่ โฮปตอบเสียงเข้ม พร้อมปิดกระเป๋าเดินทางที่จัดเสร็จ โอเค แล้วพี่ชอบ หยุดถาม ฉันจะนอน โฮปขัดก่อนที่แฮมเล็ตจะถามจบ อีกสองสามคำถามเองนะ เธอก็ตอบเองสิ ออกไปได้แล้ว ฉันจะนอน โฮปดันน้องสาวออกจากห้องแล้วปิดประตูทันที ทำอย่างกับว่าเราชอบอะไรเหมือนกันงั้นแหละ แฮมเล็ตบ่นใส่ประตูแล้วเดินกระแทกเท้ากลับห้องนอนของตัวเอง โฮปล้มตัวลงบนเตียงกว้าง น้ำตาใสไหลออกทางหางตาพร้อมเสียงสะอื้นเบาๆ เธอไม่เคยลืมเขาได้เลย เสียงของเขายังคงก้องอยู่ในหัว คุณเชื่อในโชคชะตาไหมครับ เราได้รักกันเพราะโชคชะตาหรือเปล่าคะ ถ้าใช่ ฉันก็เชื่อค่ะ เขาคือคนที่สอนให้เธอรู้จักคำว่าความรัก และเขาก็คือคนที่พรากมันไปจากเธอ